เรือหลวงศรีอยุธยา HTMS Sri Ayudhya เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ประวัติศาสตร์ทางทหารของไทยที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในด้านยุทธศาสตร์การปฏิบัติภารกิจและบทบาทในเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองของชาติ แม้ปัจจุบันเรือลำนี้จะถูกปลดประจำการไปแล้ว แต่ชื่อของมันยังคงถูกกล่าวถึงในฐานะเรือรบที่มีเรื่องราวเข้มข้นและน่าศึกษาอย่างยิ่ง กำเนิดของเรือหลวงศรีอยุธยา เรือหลวงศรีอยุธยาเป็นเรือปืนขนาดใหญ่ สร้างโดยอู่ต่อเรือในญี่ปุ่นและเข้าประจำการในราชนาวีไทยช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เอส เรือถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง พร้อมด้วยอาวุธหนักที่สามารถสนับสนุนภารกิจทางยุทธการและการป้องกันชายฝั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยน้ำหนักหลายพันตันและโครงสร้างแข็งแรง เรือหลวงศรีอยุธยาถือเป็นกำลังทางทะเลที่สำคัญในยุคต้นของกองทัพเรือไทยสมัยใหม่ ชื่อศรีอยุธยา ถูกตั้งขึ้นเพื่อเชิดชูความรุ่งเรืองของอาณาจักรไทยในอดีต ภารกิจและบทบาทสำคัญ ตลอดเวลาที่รับใช้ชาติเรือหลวงศรีอยุธยาได้ปฏิบัติภารกิจหลากหลาย ทั้งการลาดตระเวนการคุ้มกันน่านน้ำและการฝึกปฏิบัติการร่วมกับหน่วยต่างๆของกองทัพเรือความแข็งแรงของเรือและประสิทธิภาพของระบบอาวุธทำให้เรือลำนี้เป็นหนึ่งในกำลังรบหลักของราชนาวีช่วงก่อนและหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เรือยังถูกใช้ในภารกิจเชิงสัญลักษณ์ เช่นการรับรองผู้นำต่างประเทศและการปฏิบัติภารกิจด้านมนุษยธรรมในบางช่วงเวลา เหตุการณ์กบฏแมนฮัตตัน จุดหักเหสำคัญ ในปีพ.ศ. ศาลา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เรือหลวงศรีอยุธยาได้กลายเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของไทย เหตุการณ์นี้คือ กบฏแมนฮัตตัน ซึ่งเป็นการพยายามก่อรัฐประหารโดยกลุ่มนายทหารเรือ ผู้นำประเทศในขณะนั้นถูกควบคุมตัวขึ้นเรือหลวงศรีอยุธยา ทำให้เรือลำนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดอย่างยิ่ง การปะทะระหว่างฝ่ายทหารบกและทหารเรือเกิดขึ้นรอบแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเหตุให้เรือได้รับความเสียหายรุนแรงและเกิดไฟไหม้จนไม่สามารถซ่อมแซมกลับมาใช้งานได้อีก เรือหลวงศรีอยุธยาจึงต้องถูกปลดประจำการโดยปริยาย และกลายเป็นสัญลักษณ์ของเหตุการณ์ความขัดแย้งที่ส่งผลต่อโครงสร้างอำนาจของประเทศในเวลานั้น หลังปลดประจำการและมรดกทางประวัติศาสตร์ แม้เรือหลวงศรีอยุธยาจะไม่หลงเหลือเป็นสภาพลำเรือให้เห็นในปัจจุบัน แต่ชื่อและเรื่องราวของเรือยังคงถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทย หลายสถาบันและพิพิธภัณฑ์ได้จัดแสดงข้อมูล ภาพถ่ายและชิ้นส่วนบางอย่างเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้ถึงบทบาทสำคัญของเรือลำนี้ เรือหลวงศรีอยุธยายังถูกนำไปกล่าวถึงในงานวิจัย หนังสือและสื่อสารคดีมากมายเนื่องจากเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะท้อนความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างลึกซึ้งในสังคมไทยยุคกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ความหมายของเรือหลวงศรีอยุธยาในวันนี้ เรือหลวงศรีอยุธยาไม่เพียงเป็นเรือรบ แต่เป็นบทเรียนทางประวัติศาสตร์ ที่ช่วยให้สังคมไทยได้มองย้อนกลับไปถึงบริบททางการเมือง ความขัดแย้งและความเปลี่ยนแปลงภายในกองทัพ เรื่องราวของเรือลำนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของเสถียรภาพ ความรอบคอบในการใช้อำนาจและบทบาทของกองทัพในการปกป้องประเทศอย่างสง่างาม สรุป เรือหลวงศรีอยุธยาเป็นหนึ่งในเรือรบที่มีความสำคัญที่สุดลำหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย จากเรือรบประจำการสู่เรือในเหตุการณ์กบฏที่เปลี่ยนทิศทางประวัติศาสตร์ชาติ แม้เวลาจะผ่านไปแต่เรื่องราวของเรือลำนี้ยังคงถูกกล่าวถึงอย่างต่อเนื่อง และยังคงเป็นส่วนหนึ่งของรากเหง้าประวัติศาสตร์กองทัพเรือไทยและประเทศไทยเอง